เหลือทัดตัวสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วของงานวันนี้นะครับ ขณะนี้เวลา 16 นาฬิกานะครับ 8 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะติดตั้งทัดตัวสุดท้าย ช่างก็ขับ เครนเองเลยนะครับ ทัดตัวที่หนึ่ง นี่ก็จะเป็นทัดตัวที่สอง นี่ก็จะเป็นทัดตัวที่สาม เป็นทัดตัวที่สี่ แล้วตัวที่ห้าอยู่ข้างล่างนี้ครับ กำลังจะยกขึ้น ยกขึ้นเรื่อยๆครับ ทัดตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายครับ ค่อยๆหย่อนลงมาครับ ทัดตัวสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คนมันเสือซีโตด้านข้าง กันโยก
แม่ กันลมมามันโยก แม่นยามฝน
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ
บ่ได้บัง บังหลัง
เนี่ยมาดูมุมนี้ด้วยนะครับมุมนี้ กำลังสวยงามเลยทีเดียว ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับจับระดับ แล้วก็ยึด ตัวบนนะครับ นี่ วันนี้ก็ 4:30แล้ว 4:30แล้วนะครับ เอาพบพ้อกันสำหรับสักก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม